ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ก็วันนี้มา solo rank เหมือนเดิมครับ แต่ว่าได้เล่นเป็น roam นะครับ ไม่มีใคร roam ก็เลยหยิบ Ryoma มา roam นะครับ ผมว่าน่าจะ roam ได้นะครับ ก็ซื้อ ของ roam นะครับ ชิ้นแรก แล้วก็ออกเป็นรองเท้านะครับ ชิ้นต่อไป ก็มาดู buff ฟ้าให้ตัวฟาร์มนะครับ อันนี้ก็เกิดแล้วก็เลยล่าออกนะครับ ก็โซน แต่ว่า buff แดงเราโดนนะครับ ก็เลยจะไปดู buff แดงฝั่งเขา เหมือนสลิมจะฟาร์มอยู่นะครับ ก็เลยเข้าไปป่วน แต่ว่าทำอะไรไม่ได้มากนะครับ ลิกเตอร์ฝั่งเขามาพอดีนะครับ ก็เลยถอย แต่อย่างวันนี้น่าจะปิดได้นะครับ ก็ฟันไปครับ แต่ว่าน่าจะข้ามไม่ได้นะครับ เพราะว่า damage ก็ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ก็ไล่ไปก่อนครับ แทงว่าวไปหนึ่งที กลับบ้านก่อนครับ ก็มาเสร็จก็มาเลนบนนะครับ มายืนกับ carry นะครับ ฝั่งเขาเป็นเอลสูนะครับ ยืน โอ้โห flicker มาเลย จังหวะนี้รอดหรือเปล่า มา3ตัว โอ้โห โดนยิง โอ้โห ยังรอดอยู่นะครับ ต้องเดินกลับบ้านนะครับ ถ้า warp เดี๋ยวเอลสูจะยิงได้นะครับ ก็เติมเลือดเสร็จก็ไปบนต่อครับ ยืนกับ carry นี่ไงล่ะ งัดเบ้าไปหนึ่งที ตอนนี้เพื่อนเหมือนจะโดน แต่เราก็ยังไม่ถึกนะครับ เพราะว่าเราเป็น fighter นะครับ แต่ว่าเราออกของ roam เราเข้าเป็นจังหวะนะครับ รอดูว่าจังหวะไหนเข้าได้นะครับ ก็ยืนโซนให้เพื่อนครับ นี่ครับ ตอนนี้ ไอ้ carry เขาพลาดนะครับ แต่ว่าเราถอยได้อยู่ แต่ว่าเพื่อนเข้าเราไปช่วยเพื่อนนะครับ อันนี้มันจะโดนครับ ulti ช่วยไปก่อน จังหวะนี้ผมน่าจะถอยนะครับ แต่สลิมเขาเก็บได้นะครับ เก็บผม แล้วก็เกิดมาก็มาโซนกลางครับ เปิด map ให้เพื่อนนะครับ ตอนนี้เขาเอามังกรนะครับ แต่ว่า น่าจะเอาไม่ได้ ลิกเตอร์มาครับ ตอนนี้ก็ skill ไปก่อนครับ น้องไม่ค่อยมี damage เพื่อนก็ไม่ได้มาสอนนะครับ ได้ของโรมแล้วครับ ผมออกเป็นโรมเกาะนะครับ เวลากดจะได้เพิ่มเกาะให้เพื่อนนะครับ เอา carry ไปกดเกาะให้ carry ก่อนนะครับ นี่ครับ น่าจะรอดนะครับ carry โอเคครับรอด เอ้า โดนเอลซูยิงนะครับ จบเลย ออกเป็น เกาะนะครับ ตอนนี้ carry นะครับ flicker ไปตามได้ ก็เก็บไปได้1 kill นะครับ ส่วนนี้รอดหรือเปล่า โอ้ mage กัน mage เล่นดีนะครับเกมนี้กันผมได้ดีเลย ครับเติมเลือดมาก็มากลางครับ ก็เอาเงินสักนิดหน่อยนะครับ อันนี้ผมเห็นว่าเขาอยู่ในพุ่มนะครับ แต่ว่าผมก็ รอดูจังหวะครับ นี่จังหวะนี้อิลูเมียเปิด ulti สวยนะครับ ผมก็เลยแย่งมังกรได้นะครับ โหฝั่งเขาตามมา3ตัว เขาตีนก แต่ว่าผมเอาตัวหลังนะครับ นี่ครับ เก็บคิวไม่ได้ครับ แต่จังหวะนี้จะออกได้หรือเปล่า ลิกเตอร์ ต้องหนีนะครับ จังหวะนี้ต้องหนี โอ้โห โดนเอลซูยิง จบเลย เกิดมาครับ ก็มายืนเลนบนต่อนะครับ อ๋อ จังหวะนี้ อ๋อ ยังไง โอ้โห ไม่ได้ป้อมนะครับ เดี๋ยวรอคีปเข้านะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะมากันหรือเปล่า เดี๋ยวเขาไม่มากันนะครับ เขามากันไม่ทันนะครับ ได้ป้อมไป จังหวะนี้ก็บวกครับ carry จะโดนครับ กดเกาะครับ โอเค carry ไม่ตายครับ โอเคครับ รุมเลยครับเพื่อน โอเค ได้ kill นะครับ ดูจังหวะนี้ โอเคครับ ยังรอดอยู่นะครับ แต่วันนี้ผมยังไม่กลับนะครับ เพราะว่าเขาจะมาตีป้อมนะครับ แล้วผมดู map แล้วผมเห็นลิงพอดีครับ ลิงจะมาซ้อนนะครับ ผมก็เลยเข้านะครับ จังหวะนี้ ครับ นี่ครับ ลิงมาซ้อนพอดีครับ อันติตาม เรียบร้อย ได้เพื่อนมาช่วยนะครับ เล่น จังหวะนี้จะกลับแต่ว่าเขามาครับ แล้วเพื่อนเหมือนจะบวกด้วย ต้องดูจังหวะครับ เพื่อนเข้าแล้วครับ เพราะว่าผมไม่มีเลือดนะครับ ต้องดูดเลือดก่อน skill ถอยมาก่อนนะครับ จังหวะนี้เพื่อนยังอยู่ครับ แต่ว่าเอลสูมันยิงผมครับ เดี๋ยวผมรอจังหวะ มีคลิปตัวหนึ่งครับ โอเคครับ กดเกาะให้เพื่อนครับ อันติ ตี ตี อิลูเมียมาพอดีครับ ช่วยผมพอดี ไม่งั้นผมน่าจะตาย จังหวะนี้ยังไงครับ อันติ แทง เรียบร้อย เกือบตายนะครับ เมดเล่นดีนะครับ เกมนี้ บอกเลย แล้วก็กลับไปเติมเลือดครับ โห เล่น roam ยังไงให้เหมือนเล่น fighter นะครับ ฆ่าไป5ตัว เดี๋ยวออก damage สักชิ้นนะครับ ออกเป็นดาบแดง เดี๋ยวนี้เขามาห่วง creep นะครับ ผมแทง ได้ creep เขานะครับ โอเคครับ ถอยได้ นี่ครับ อิลูเมีย เปิด ulti สวยอีกแล้วครับ ถ้าเขาไม่ stun เมื่อกี้ผมอาจจะตายนะครับ แต่วันนี้ผมลืมดู map ครับ โอ้โห เพื่อนตายไปก่อน นะครับ เขา ulti แล้วครับ เขาต่อยแล้วผมก็เลย skill เข้าไปครับ โอ้แต่เขามี skill 1เหลือนะครับ แล้วเพื่อนเขามาพอดี ต้องถอยก่อนนะครับ แทงไปเรียบร้อย โอเคครับ เขาไม่เข้ามานะครับ เติมเลือดเสร็จก็ไปยืนกับ carry ต่อนะครับ วันนี้ดูฟ้า โอเค ulti แทง flicker เรียบร้อยครับ ได้ฟ้า ผมออกไม่ได้นะครับ เนี่ย อิลูเมีย ulti ช่วยนะครับ ผมก็เลยเข้า carry ก็มาเข้าช่วยนะครับ ก็เก็บ kill ไปครับ กดขอบคุณเพื่อนหน่อยนะครับ ก็เล่นง่ายนะครับเกมนี้ ขนาดไม่มีแทง อันนี้ผมจะดักป่านะครับ แต่ว่าเขาเปิดป่าพอดี แต่ว่าจะป่วนนิดหน่อยครับ โหมากันเต็ม ยังไงครับเพื่อน ตอนนี้จะแย่ง creep ครับ เขาไม่ตีต่อนะครับ ก็มาตี creep ครับ เราก็ยังพอมี damage อยู่นะครับ ก็เคลียร์ creep ได้อยู่ครับ ตอนนี้เพื่อนโดนครับ carry โดนกดเกาะ โอเคครับ ช่วยเพื่อนก่อนครับ โห โอ้โห โห เรียบร้อย แต่ carry ไม่น่าจะตายนะครับ โอเค carry ไม่ตายก็พอแล้วครับ จากวันนี้ลิงไง ทุบ ทุบ อุ้ย เกิดมาก็มาเอา dark นะครับ เปิดก่อนเพื่อนเลยนะครับ เป็น roam เปิดเลย เพื่อนเข้าครับ โอเค เพื่อนเข้าสวยนะครับเกม ครับ flicker ออกมาก่อนครับ เดี๋ยวตาย ก็ดูดเลือด creep ไปก่อนครับ โอเคครับ ได้ดาบแดงแล้วนะครับ ก็ก่อเกิดชิ้นต่อไปครับ ชิ้นสุดท้าย จะจบเลยหรือเปล่า หรือยังไงครับ โอ้แต่จังวันนี้เขาเข้าผมครับ ulti ดูดเลือด ปุ๊บปุ๊บ อุ้ย โดนเอลซูยิงแล้วครับ 3ตัวแล้วเกมนี้ โอ้เพื่อน ulti เอ้ย เพื่อน flicker ปล่อยมังกรนะครับ โอ้แต่ว่าตาย แต่ว่าลิงน่าจะเก็บได้ โอเคครับ ลิงเก็บได้นะครับ แล้วตีป้อมหรือเปล่า ตีครับ แต่ว่าเขามากันนะครับ แล้ว creep กลางมาพอดีครับ carry ก็เลยตีกลางฟรีนะครับ ถือว่าโอเคครับ นี่ครับ ยิง ยิง ไม่ตาย น่าจะจบแล้วครับ โอเคครับเพื่อนตีป้อม โอเคจบครับ ไปดู MVP นะครับ ว่าใครจะได้ ได้ MVP เฉยนะครับ คะแนนอันดับที่1นะครับ MVP ก็จบไปแล้วนะครับ
The weight of my past.
ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ครับผมก็กดไลค์ให้เพื่อนนะครับ เล่นดี สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวดูเซตไอเทมนะครับ ครับเซตไอเทมก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ